แต่สลับ10 ครั้งปฏิบัติ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อยมวย10 ครั้งปฏิบัติ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10น้ำมันว่ายน้ำไปข้างหน้า10 ครั้งปฏิบัติ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เร็ว ยืนตรงกระต่ายข้างบน10 ครั้งปฏิบัติ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่เท้าไปหน้าตักเท้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กระโดดตบ10 ครั้งปฏิบัติ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ว่ายน้ำไปข้างหลัง10 ครั้งปฏิบัติ3 4
เพื่อนเอาไปแล้วจ้ะ เร็วท่าใหม่เลยลูกคิดใหม่คิดใหม่เพื่อนเอาไปแล้ว
ไก่หาหักก็ได้ไก่ขาหัก10 ครั้งปฏิบัติ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง 1 2 3 ดู ใหญ่10 ครั้งปฏิบัติ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วแต่ หมุนเข่า10 ครั้งปฏิบัติ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่ ไปแล้วไปน้ำ ต่อยมวยน้ำหนักเอาเจ็บปฏิบัติสี่ต่อยมวยไปแล้ว ขา ก้าวขา10 ครั้งปฏิบัติสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มาแน่ กระโดด10 ครั้งปฏิบัติสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ วิ่งอยู่ต้องอยู่ออกไป 10 ครั้งปฏิบัติสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ใส่ไว้แล้วนี่นน วิ่งอยู่กับที่ แปดสี่แปดสี่แปด
วิ่งอยู่กับที่10 ครั้ง
สี่ครั้งปฏิบัติสามสี่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ บอล ไหนดี กระโดดกบกระโดดกบ10 ครั้งปฏิบัติสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบของไทย